สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอังคารที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีความน่าสนใจของข่าวค่ะ พลังจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมพัฒนาในส่วนของวัดกลางตำบลบางขันหมาก สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรปล่อยพันปลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อายุวัฒนมงคลนะพูดตามศัพท์พระนะสามสิบเจ็ดก็นะสามสิบเจ็ดปี
นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระปัญญาวิสุทธิโมลีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณวัดกลางตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจากนั้นได้นำข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระสงฆ์จำนวน สามสิบเจ็ด รูปและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดประกอบด้วยปลาตะเพียนทองและปลายี่สกจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวที่บริเวณท่าน้ำวัดกลางเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระหฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทย ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสานต่องานหัตถศิลป์ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถักทอด้วยฝีมือของชาวนาชาวไร่ โดยมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะส่งเสริมอาชีพกลุ่มผ้าไทยทุกแขนงที่ก่อเกิดขึ้นจากสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนของประชาชนคนไทย ตลอดจนสานต่องานด้านการอนุรักษ์ผ้าทอพื้นเมืองอันทรงคุณค่ายิ่งไว้บนผืนแผ่นดินไทยด้วย
อายุวัฒนมงคลนะพูดตามศัพท์พระนะสามสิบเจ็ดก็ สามสิบเจ็ดปี
เนนะสห ปัญจศีทุกขวินาศายะปริตังรุ สัพพโรควินาศายะ
เวนัสตุมาเต
ใช้เสียงสักครู่ครับ รวบรวมบุญกุศล ทั้งหมดทั้งสิ้น
ใช่เจ้าราชวัดโพธิ์ ทำได้
ไปเติบไปโตลูก
อะไรเนี่ยสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดเก้าเก้า ยี่สิบตะเพียนทอง
ตะเพียนทองกับยี่สิบค่ะ
สามเจ็ดเก้าเก้าเก้า
พักกันสัก ข่าวที่สองเป็นการร่วมพลังนะคะของชาวจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานทางทหารในพื้นที่กว่าสิบหน่วยงานค่ะได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยงานทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สิบ หน่วยงานซึ่งประกอบด้วยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ศูนย์การบินทหารบก กรมฐานราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ มณฑลทหารบกที่ สิบสาม กองพลทหารปืนใหญ่ กองบินสอง โรงพยาบาลอานันทมหิดล กรมรบพิเศษที่ สาม รักษาพระองค์ และศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจของหน่วย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรี ข้าราชการตำรวจ ตลอดจนจิตอาสาภาคประชาชนกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ สาม รอบ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดกลางตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพลอัครพกลกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี โดยร่วมปรับภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ตัดหญ้าเก็บกวาดใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณโดยรอบของวัด เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสะอาดตา ซึ่งถือเป็นการร่วมกันทำความดี ความมีจิตอันเป็นสาธารณะ แสดงออกซึ่งความรู้รักสามัคคีและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติอย่างพร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์มีพระวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงรักษาไว้ซึ่งสมบัติทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานหัตถกรรม หัตถศิลป์การทอผ้าในแต่ละท้องถิ่น ด้วยการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม โดยทรงมีพระวินิจฉัยและพระราชทานคำแนะนำให้กับกลุ่มช่างทอผ้า โดยไม่ถือพระองค์เอง เกิดการพัฒนาต่อยอด เป็นการปลุกพลังช่างทอผ้า ให้ตั้งใจพัฒนางานให้เกิดการเพิ่มพูนมูลค่า เพิ่มคุณค่าและส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม โดยยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของผ้าแต่ละท้องถิ่น ให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป
มือลง วันหยัด มือลง
ราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า ของพสกนิกรชาวไทยตลอดมา เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง
เราทำความดีด้วยหัวใจ ขออนุญาตค้างไว้สักครู่ครับ มือลงครับ
ค่ะ โซน บี นั้นจะประกอบไปด้วยมณฑลฐานบกที่ สิบสาม ศูนย์การทหารปืนใหญ่ศูนย์สงครามพิเศษและกรมฐานราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ จะบริเวณด้านซ้ายและขวาของโบสถ์นะคะ ด้านซ้ายและขวาของโบสถ์
โซน ซี ครับ
รอบจิตนาคาร ส่วนโซน บี จะเป็นบริเวณด้านในรั้วโบสถ์ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีกิจการในส่วนของงานคุณหลวงต้นไม้ด้วย
ใช่ค่ะ พักกันสักครู่ ค่ะคุณผู้ชมคะ เข้าสู่ช่วงข่าวที่สามเป็นเรื่องของเทศบาลเมืองเขาสามยอดจัดมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะคะได้รับความสนใจจากผู้ร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ เทศบาลเมืองเขาสามยอดร่วมกับชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพลพบุรีจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเขาสามยอดมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งณเทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายปิติเลิศวิริยะประภาเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดเป็นประธานปล่อยตัวนักกีฬาและมอบโล่รางวัลให้แก่ผู้ชนะการแข่งขันในแต่ละประเภท โดยการแข่งขันแบ่งเป็นเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง สาม กิโลเมตรฟันรันระยะทาง ห้า กิโลเมตรวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร โดยมีเส้นทางเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเขาสามยอด ไปตามเส้นทางผ่านชุมชนวัดและเส้นทางภายในค่ายจิรวิชิตสงครามตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งได้รับการอำนวยความสะดวกในการแข่งขันตลอดเส้นทางเป็นอย่างดี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน บรรยากาศตลอดเส้นทางเป็นไปอย่างสนุกสนานอากาศก็เย็นสบาย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเดินวิ่งหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เริ่มผ่อนคลายและเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนในพื้นที่เขาสามยอดตลอดจนเพื่อเป็นการหารายได้ร่วมสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและโรงพยาบาลอานันทมหิดลซึ่งเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่เทศบาลเมืองเขาสามยอด ซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้เข้าเส้นชัยในทุกประเภทจะได้เหรียญรางวัลที่ระลึกในการแข่งขันทุกคน ส่วนผู้ชนะเลิศการแข่งขันอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ในแต่ละประเภทจะได้รับโล่รางวัลในการแข่งขันอีกด้วย
สี่สิบชาย
เก้า ปีนะครับ ของการแข่งขันเขาสามยอดมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ แปด มกราคม ลำดับที่หนึ่งครับคุณสุภาพร
มองกล้องนะคะ ยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมคะ รายละเอียดทั้งหมดของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ทุกๆข่าว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงข่าวของเราเสมอมานะคะ การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าว ชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ